คิวนี้นะคะเป็นคิวของชาวลัคนาราศีมีนค่ะ หากท่านใดที่ยังไม่ทราบลัคนาราศีเกิดของตัวท่านเองนะคะ สามารถดูเทียบวันเกิดของท่านกับวันที่ปกหน้าคลิปได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยค่ะว่าดวงชะตาของชาวราศีมีนจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรมาฟังกันได้เลยค่ะ ใน 1-2 เดือนนี้เนื่องจากมีดวงดาวใหญ่ๆหลายดวงโยกย้ายทำให้มีผลกระทบเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากกับชาวราศีมีน โดยเฉพาะดาวพฤหัสนะคะ ได้มีการโยกย้ายจากราศีมีนมายังราศีเมษอยู่ในตำแหน่งราชาโชคนะคะ ซึ่งดาวพฤหัสมีความสำคัญกับชาวราศีมีนเป็นอย่างมาก เพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัวของชาวราศีมีนนะคะ แล้วยังเป็นดาวเจ้าเรือนการงานด้วย ดังนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยว่าดวงดาวย้ายแล้วมีผลต่อชาวราศีมีนยังไงบ้างนะคะ เรื่องแรกนะคะของชาวราศีมีนเรามาเริ่มกันที่การงานค่ะ เพราะว่าดาวพฤหัสโยกย้ายในครั้งนี้นะคะ เป็นการย้ายเข้าสู่เรือนกดุมภะของดวงชะตานะคะ คือย้ายมาอยู่ในเรือนการเงินนั่นเอง หมายความว่ายังไง หมายความว่าชาวราศีมีนจะมีมุมที่ดีมากๆนะคะ ในเรื่องของการงาน เรียกว่าหยิบอะไรจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปซะหมดนะคะ แล้วก็มีโอกาสใหม่ๆ มีความคิดใหม่ๆ เกี่ยวกับการหาเงินหาทอง มีแสงสว่างในการหาเงินได้มากขึ้นนะคะ งานจะก่อให้เกิดเงิน เรียกว่าช่วงนี้คือในเดือนเมษายนนี้คือเรียกว่าดีมากๆเลยนะคะ หลายอย่างจะลงตัวค่ะ เรื่องที่ยากในช่วงก่อนนะคะ จะกลับกลายเป็นเรื่องที่ง่ายหลังจากนี้ต่อไปค่ะ ถือว่าเป็นข่าวดีของชาวราศีมีนมากๆเลยนะคะ ในแง่ของการงานนะคะ จะมีการปรับตำแหน่งนะคะ มีผู้ใหญ่สนับสนุน มีโปรเจกต์ใหม่ๆ โปรเจกต์ใหญ่ๆเข้ามานะคะ มีโอกาสที่ชาวราศีมีนได้แสดงความสามารถได้มากขึ้น ทำให้เป็นที่รู้จัก แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียงด้วยนะคะ ทั้งตัวเองแล้วก็ผลงานของคุณด้วยนะคะ ดวงเด่นมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของการงานสำหรับเดือนเมษายนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการเจรจาต่อรอง หรือการพูดจาอะไรก็จะได้เงินได้ทองไปหมด ดังนั้นอาชีพค่ะ อาชีพที่เกี่ยวกับการพูดนะคะ เช่นพิธีกร นักแสดง ครู อาจารย์ เซลล์นะคะ หรือนักขายนายหน้าเนี่ย ก็จะได้เงินได้ทองนะคะ เพราะว่าจะเกี่ยวกับการพูดเป็นหลักเนาะ แล้วก็ในเรื่องของการขึ้นตำแหน่งก็จะมีเกณฑ์ได้ขึ้นตำแหน่งนะคะ แล้วก็มีชื่อเสียง มีเครดิตมากขึ้นด้วยนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราจะพูดแต่เรื่องดีๆ เราไม่พูดเรื่องระวังเลยก็ไม่ได้นะคะ ชาวราศีมีนคะ สิ่งที่จะต้องระวังนะคะ คือในเรื่องของอารมณ์คำพูด คือพูดเนี่ยต้องคิดนะคะ อย่าใช้อารมณ์เป็นหลัก เพราะเนื่องจากชาวราศีมีนนะคะ มีดาวพระพุธเข้ามาร่วมกับดาวพระราหูค่ะ สองดาวนี้ท่านเป็นคู่อริกันนะคะ เป็นศัตรูกัน ดังนั้นต้องระวังเรื่องอารมณ์ที่จะก่อให้เกิด การพูดที่ผิดพลาดนะคะ หรืออาจจะมีปัญหาในเรื่องของบุคคลอื่นมาพูด มาผิดคำพูดหรือผิดคำสัญญากับคุณแบบนี้ก็ได้นะคะ ดังนั้นให้ระวังเรื่องการสัญญาปากเปล่าค่ะ ว่าจะมีเกณฑ์ผิดคำพูดได้สูงเลย ดังนั้นการทำงานเอกสารอะไรหรือการหยิบยืมเงินนะคะ ควรมีลายลักษณ์อักษรให้ชัดเจนค่ะ เพราะว่ามีเกณฑ์ผิดนัดสัญญาผิดสัญญาโดนโกงได้นะคะ ทางที่ดีนะคะ เดือนนี้ไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงินค่ะ เพราะว่ามีเกณฑ์ถูกโกงได้มากเลยนะคะ ในช่วงนี้นะคะสำหรับชาวราศีมีนถือว่าสำหรับผู้ที่ทำการค้าธุรกิจนะคะ ถือว่ารุ่งมากๆเลย แถมมีเกณฑ์เดินทางไกลด้วย แล้วก็จะเดินทางบ่อยด้วยนะคะ ชาวราศีมีนช่วงนี้ถ้ามีการเดินทางติดต่อประสานงาน ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องงานนะคะ ก็จะนำเรื่องดีๆมาให้ค่ะ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องที่ให้กระทบกระทั่งนะคะอารมณ์นิดหน่อยในเรื่องของงานต่างๆ อาจจะมีหลงหลงลืมลืมหรือนัดใครแล้วเขามาช้านะคะทำให้เราค่อนข้างจะขัดใจ ก็จะย้ำว่าต้องระวังเรื่องคำพูดเรื่องอารมณ์นะคะ อย่าให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันอาจจะทำให้เสียงานเสียการได้ค่ะสำหรับเรื่องการเงินการทองนะคะ ค่าใช้จ่ายยังเยอะค่ะ แต่โชคดีที่มีดาวหลายดวงนะคะ โยกย้ายมาในเรือนกดุมภะนะคะ ของดวงชะตาของชาวราศีมีนนะ ซึ่งหนึ่งในนั้นน่ะก็คือมีดาวพระพฤหัสค่ะ ซึ่งมีความหมายว่าคุณจะหาเงินมาได้ทันค่าใช้จ่ายทั้งหลายนะคะ คุณจะหาเงินมาได้มากกว่ารายจ่าย รายจ่ายถึงแม้ว่าจะเยอะมากนะคะ คุณก็จะหามาได้ทันนะคะ อันนี้ก็สบายใจได้เนาะค่าใช้จ่ายนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเกี่ยวกับบุรุษบริวารค่ะ คนในครอบครัว เกี่ยวกับสุขภาพ การท่องเที่ยวเดินทางต่างๆนะคะ ดวงการเงินของชาวราศีมีนถือว่าเดือนนี้เข้มแข็งมากเลยนะคะ คุณจะมีรายได้เสริมเงินพิเศษนะคะ ไปจนถึงโชคแบบฟลุกๆในเดือนนี้ก็ได้นะคะ ดังนั้นสามารถเสี่ยงโชคได้นะเดือนนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นในกรณีที่ลูกหนี้เอาเงินมาคืน เงินจะหมุนมาได้ทันเวลาพอดีค่ะ ถ้าตอนนี้มีใครที่มี แผนนะคะ ที่จะกู้ยืมเงินจากธนาคาร การขอสินเชื่อก็จะมีเกณฑ์ผ่านได้ค่ะ ส่วนเรื่องความรักนะคะ ใครที่ยังโสดถือว่าเป็นช่วงที่ดีมาก เพราะว่าดาวพระเกตโคจรอยู่ในเรือนปัตตานี มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนถูกใจนะคะ มีเกณฑ์ที่ได้คู่จากการขอพรไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้วก็อาจจะมีคนเข้ามาจีบหรือไปชอบคนอื่นได้นะคะ อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ คร่าวๆเท่านี้นะคะสำหรับชาวราศีมีนค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็มีสติค่ะ